กิจกรรมตามโครงการนิรภัยการบิน ในส่วนต่างๆของนิรภัยการบินตามที่ได้กล่าวมานั้นแล้ว เป็นการวางรากฐาน องค์ประกอบ ในการเสริมสร้างโครงการการสนับสนุน การจัดการ เท่านั้นส่วน ที่จะกล่าวต่อไปนี้ การจัดกิจกรรมตามโครงการนิรภัยการบิน โครงการ นิรภัยการบินโดยทั่วๆไปแล้วมักอาจจะแบ่งเป็น2ภาคคือ ภาคก่อนอากาศยานเกิดอุบัติเหตุ before the fact activity ซึ่งเป็นการปฏิบัติก่อนที่จะมีอุบัติเหตุ เพื่อป้องกันไว้เสียก่อน แต่เบื้องแรก ในขั้นหนึ่ง แต่หากไม่สามารถจะป้องกันได้อุบัติเหตุย่อมจะเกิดขึ้น และกิจกรรม อีกประการหนึ่งก็จะต้องมีมาตรการ ไว้ปฏิบัติหลังจากอุบัติเหตุที่เราเรียกกันว่า ภาค การปฏิบัติหลังอากาศยานเกิดอุบัติเหตุ after the fact activity หรือการปฏิบัติ ภาคการสอบสวน วัตถุประสงค์ของกิจกรรมภาคพื้นนี้ เพื่อจะช่วยลดการสูญเสีย และความชำรุดเสียหาย การหาข้อเท็จจริง fact ซึ่งจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ before the fact activity ดำเนินการแก้ไข เพื่อป้องกัน มิให้เกิดอุบัติเหตุรายต่อๆไป การปฏิบัติตามโครงการนิรภัยการบิน ย่อมหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดไป จนกว่าจะไม่มีอุบัติเหตุ กิจกรรมตามโครงการนิรภัยการบินทั้งสองภาคนี้นะครับ ที่กล่าวมา ข้างต้นนี้เป็นแนวความคิด ของหน่วยบินหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่จัดตั้งขึ้น ทั้ง ย่อมจะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับภารกิจความก้าวหน้า ของเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แต่ก็ พอจะเป็นแนวทาง ของกิจกรรมหลัก ซึ่ง เพิ่งจะบรรจุในโครงการ ดังกล่าวนะครับ